สวัสดีค่ะ
สรุปวันนี้ยังไงกางเกงสวยหรือคนสวย
มีคนได้ยินว่าหมีชอบหมีหมีพูดเหรอ
ใช่
ใช่กางเกงสวยคนก็สวย
เออแล้วคนสวยล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างวันนี้เหรอคะ
ใช่
สวยเหมือนกันค่ะ
เออ
หนูหนูไม่ได้นอนค่ะไม่ได้ตื่น <laughs> นอนแล้วตื่นแล้วค่ะวันนี้สดใสค่ะ
แล้ววันนี้เขาเท่ไหมคะ
เฮ้ยวันนี้
วันนี้เขาหวานกว่าหนูอีกนะ
เออ
ใช่ไหม
ชิมแล้วเหรอถึงรู้ว่าหวานกว่า เฮ้ย เออ
ไม่ได้อะไรเล่าเนี่ย
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือแค่ถามเอาก็เขาบอกว่าหวานน่ะวันนี้เขาหวาน
หมายถึงว่าลุคไงดูหวาน
เออเราเป็นคนหวานหวานสิทำดีๆลูก
เออก็หวานนี่
เราเป็นดารา
โอเคโอเคโอเคอะ
เออ เป็นไงคะสองคิวไปแล้ว
โอเคสองคิวไปแล้วโหอีกอีกเยอะเลย <laughs> อีกเยอะเลยแต่ว่าจะได้ดูแล้วเนาะเดือนหน้าแต่ว่าเริ่มเพิ่งเริ่มไป ตั้งแต่คิวหนึ่งคิวสองอะบอกเลยว่า ทุกคิวที่มี
เป็นยังไง
การจีบ เนี่ยเป็นคนจีบแล้วนี่รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นคนจีบขนาดนี้แต่พอตอนเล่นคือแบบมันคือขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออแล้วปกติเราเป็นคนจีบเราเป็นคนจีบคนก่อนหรือถูกจีบ
มันคือแบบ ไม่ได้จีบแบบไม่ได้อย่างเงี้ยหมีเป็นคนเข้าไปเนียนเป็นคนแบบ
เนียนยังไงไหนแสดงให้ดูหน่อย
เนียน ก็แบบนี้
รอบนี้ไม่เนียนเลยหมายถึงว่า
เนี่ยเห็นป่ะเราก็ไม่ได้ล่อแหลมเราก็รอ
ก็แบบหมีแค่จะบอกว่าแบบเนี้ยมาสมมติถ้าหมีจะจีบใครสักคนหมีจะเนียนไปเป็นแบบเป็นคนกลุ่มเดียวกับเขาก่อนเป็นเพื่อนเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นเพื่อนเขา
ใช่หมีจะไม่ใช่แบบยายคนไอวิกาที่แบบ
แล้วค่อยเลือก
ไอวิกาอะไรเธอผสมกันแล้ว
เออใช่ไอวิกา
ไอวาลินกับเมวิกา
รู้แหละว่า
คือทุกคนต้องไปรอดูอ่ะคือไอวาลินมีความเบียวอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแบบ
มันจะมีความแบบ ขอหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ค่ะ
ใช
ขออะไรมาขอ
่
ขอ
เลข
สายตาเขาจะแบบเซ็กซี่อ่ะสายตาเขาจะแบบว่า
ใช่ค่ะ มันต้องจ้องจ้องให้ไม่รู้สึกเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอแล้วปกติเราเป็นยังไงคะ
เราเขินค่ะแต่ว่าเป็นไอวารินเราเขินไม่ได้เราต้องแบบจ้องตาแข่งกับเขาแล้วก็แบบ
ใช่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยตกหลุมรักฉันสิชอบฉันสิ
เออเอาชนะเป็นยังไง
ของจ้าก็คือ เรื่องนี้หนูแบบ เอ้ยไม่อยาก spoil จะพูดละ
เออพูดพูดพูด
หนูใส่ๆแบบถูกจีบไม่รู้ตัวอย่างงี้ปะ
อ่าใช่ใช่หนูหนูคิดว่าน่าจะแบบรู้ตัวแหละแต่ว่า ไม่ได้อยากปักใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้เริ่มมาแบบว่าเออชอบเขาตั้งแต่แรกเรามาแบบในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแล้วด้วยสายตาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเข้าหาเราอะค่ะ
แล้วปกติเราเป็นคนชอบจีบหรือว่าชอบถูกจีบ
ชอบถูกจีบดิหนูไม่เคยจีบใครเลยชีวิตนี้
เออ แล้วเวลาโดนจีบมันจะแบบเราเราคิดว่าเราจะมีอาการเป็นยังไง
อะไร มันจะมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อุ้ยไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไงอะ
เอาอาการเป็นไงอ๋อเวลาคนโดนจีบก็เขินเขินมีอะไรแล้ว
เขินเขิน
ก็ถามว่าทุกวันโดนจีบเป็นยังไง
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เอาพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
พี่ให้เราถามเขาว่าทุกวันโดนจีบเป็นยังไง
ไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะสำหรับ
คนโดนจีบไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกคนนี้มันค่อยรู้เรื่อง
เออ <laughs> อะไรสมองไม่ดีหรอเอ้ยเธอเขาว่าเขาได้ไงอ่ะ
เปล่าแค่บอกว่าผมผมยาวเกินแค่พูดอย่าง
สมองเธอดีเหรอ นี่
เดี๋ยวเขาถามว่าเธอล่ะเออ
นี้ อ๋อเหรอ
นี่ในเรื่องมันบทมันค่อนข้างจะแบบชอบมากหน้าหนูจะแบบ
เออใช่ ใช่เขาเหมือนแบบพอมันเป็นคู่แข่งแล้วพอโดนโดนคนหนึ่งจีบอะเราเหมือนไม่ยอมรับอะเป็น
อย่างเงี้ย
feel เนี้ยฉันฉันจะเรื่องเรื่องอะไรฉันต้องแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ดูดูเขา joy มากเลยนะการเล่นบท
เขาจอยเขาจอยเขาชอบเขาเป็นตัวเองสูงมากค่ะ
จอยกี่โอ้โหจอยโอ้โหก็จะจอยอะมันเขินนะมันเขินด้วยความที่แบบเฮ้ยทำไมเรานึกไม่ออกเลยวะว่าเราเราเป็นคนแบบนี้จะจะเป็นได้ไหมสักวันหนึ่งอะมันเป็นไม่ได้
แต่เราเป็น
เราเป็นได้
เราเป็นแล้ว
เออเขาเป็นยังไงสัญญาของหน่อยสิเขาดูแบบเขาดูเปลี่ยนไปไหมพี่ว่าเขาดูเปลี่ยนไปจากแอปแฟนนะแอปแฟนมันแบบ
เออแล้ว เขาอะไร
เปลี่ยน
กดดันนะเนอะ
ใช่ใช่ใช่คือแอฟแฟร์จะมีความแบบคือเรื่องนี้มันก็เข้มข้นต่างกันเรื่องที่แล้วจะมีความดราม่าปนแบบรักๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้จะมีความแบบเริ่มต้นจากการเป็นเออเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูกันอะไรอย่างเงี้ยก่อนค่ะแล้วมันเลยแบบเวลาอยู่ด้วยกันสองคนมันเลยตื่นเต้นเวลาทำอะไรมันจะดูแบบ
มันแอบมันแอบทำมันแอบทำ
ใช่มันแอบทำเป็น feel แบบดาราแอบคบกันอะไรอย่างเงี้ย feel นะ
อ้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าเอา
เอ้า
ก็แอบคบกันเออ
เอ้าเหรอ
หมายถึงตอนไหน
เอ้า
ตอนในซีรีส์ไงเล่าเราก็ต้องตอบแบบนี้ส
ใช่คือนะ
ิ
คือเขาเรียกว่าอะไรนักธุรกิจไอวารินกับอเมริกาในเรื่องอ่ะคือค่อนข้างจะ famous เอามีตอนปลอมตัวด้วยพูดได้ไหม
ไม่รู้เหนื่อยแล้ว
มันมีอยู่ในอยู่แล้วนะ
ใช่มีปลอมตัวแบบลึกลับซับซ้อนเนี่ยมันก็ feel
อืม
feel แอบไปไหนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าคู่เลขาคุณเขามาบอกว่ามันแบบพวกคุณนี่แบบไต่ระดับความพร้อมกันนะ
หรอ
อะไรตอน
แต่ว่าเขาเขาก็จะแบบเขาก็จะแบบไปสร้างความพร้อมไม่แพ้กัน
เขารู้ได้ไงตอนพวกหนูเล่นเขาหลับ
หรอ
เขาบอกเขาอยู่หน้ามอ
หนูว่าอยู่หน้ามอตอนเขาเล่นจริง
เป็นยังไงของเขายังทะเลาะทะเลาะกันอยู่เงียบหนึ่ง
สมองยังไม่กลับมา
ฮัลโหลลูกหมีเราเพิ่งกลับเข้ามาที่ตึกค่ะ
ๆแค่คิดออกแล้วโทรกลับด้วย
สมองยังอยู่ตรงเมื่อกี้อยู่เลยที่ว่าแบบเออคือจะบอกว่าของน้องเหรอของน้องเหรอ
หนูชอบนะหนูชอบหนูรู้สึกว่าตัวละครสองตัวมันดูแบบมันดู contrast กันมันเหมือนแบบมันเหมือนลูกหมี-ซอนญ่ามันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไอวารินกับเมริกาดีแต่ว่าจะมีความแบบว่าเบลเล่มันจะมีความ comedy อ่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่มันแบบตัวตัวแบบตัวในซีรีส์เกาหลีที่มันจะมีความแบบซิทคอมขึ้นมาอันเนี้ยคือยายสีสันคนนี้
ใช่
เออแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวพอตอนถึงซีนที่เขาหวานกันอ่ะเขาจะแบบมีการไปซุ่มซ้อมดีไซน์มานะ
หรอ
ต้องซ้อมด้วยหรอ
เออ ไม่ต้องซ้อม เราไม่ต้องซ้อม
ไม่แต่เขาบอกว่าเขาจะแบบเขาจะแบบโซะแข่งพวกคุณเลยนะ
อ่ะเรามาวัดกันได้นะคะ
ได้เดี๋ยวหนูรอดูเลยรอดูความโซะน้องเหมือนกันเพราะรู้สึกว่า
เออ เรื่องอะไรก็วัดได้
จิ้นอยู่หนูหนูชอบหนูชอบหนูชอบชอบดูน้อง
เพราะว่าคอนเซ็ปต์พวกคุณเธอจับฉันจับอยู่แล้ว จับตรงไหนจับตรงนั้น
เดี๋ยวอ่านหนูพูดก่อนเลยว่าของสองคนเนี้ยคนลุกอ่ะคือ
เรื่องนี้มันจะ เอ้ยไม่ไม่
เออเลยเลย
หมายถึงว่าคนเริ่มก่อนอ่ะคือยายตัวจี๊ดค่ะ
เออ
อืมพูดได้ไหม
ได้เพราะเมื่อกี้เขาบอกเราว่าเขาจะเริ่มก่อน
ไม่รู้ เราโจกันแล้วเหรอ
ยายตัวจี๊ดนะคะคือของจริง
เราโจแล้วเหรอ
เออแล้วเราเล่าล่ะ
ของหนูเรื่องนี้บอกเลย
วิ่งผัดหรือเปล่าผัด
สลับสลับสลับ
สลับ
พูดได้ไหมอ่ะครับ
สลับ ก็มีมีสลับบ้างเออพูดไปแล้วก็มีสลับบ้างเออพูดพูดไปแล้วพูดไปเลยค่ะก็เหมือนแบบ
พูดไปแล้ว ตอนเนี้ยพูดไปเยอะมากตอนนี้ เออ
สลับ
หลักๆเป็นหมีแต่ว่ามีสลับไหมมีสลับเหมือนเดิมเพราะรู้สึกว่าแบบของเชนอะไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
เออ เออ
ใช่
แล้วเวลาจับมือยังตื่นเต้นอยู่มะ
จับมือในในนั้นเหรออ๋อแล้วเจ้าซีนจับเหรอ
หมายถึงว่าเธอจับมือกันเธอตื่นเต้นไหม
เนี่ยเขาเราใจไม่ได้
จับแบบไหนมันมีจับที่สามชั่วโมงตอนถ่ายไพลอตอะค่ะจับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ตื่นเต้นแล้ว
จับแบบมีความลับอะ
จับแบบมีความลับ
โอ้ยอยู่ดี เขาทำให้หมีก็หมีก็อ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอจับแล้วรู้ว่าเออเนี่ยหมายถึงว่าจับมีความลับคือหมายความว่าเอ้ยเริ่มชอบกันแล้วแล้วจับมันเลยมีความลับ
อันนี้
เราอ่ะมันคิดไม่ซื่อ
ไม่ใช่แล้วอันนี้หมายถึงในหนังหรือเรื่องจริงเรา
เรา อย่า เรื่อง
ใช่กำลังหมีกำลัง
เรื่องจริงคือคิดไม่ซื่อด้วยเหรอ
ถามว่าเอาเอานี่
อย่า อย่าจับตัวค่ะเราเป็นอะไรอย่าจับตัวค่ะ คุมด้วยนะคะ นี่เราเรากวน แต่เห็นไหมเขาโซะสู้แล้วนะ
เออเออเออ
เขา
แรกๆก็โซอย่างนี้นี่หนูจำได้พี่ถามว่าแต่แอบแฟร์คือต้องอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เรากวนคุมพฤติกรรมแฟนคุณด้วยนะคะ
เฮ้ยอะบางทีพูดไปเรื่อยจนแยกไม่ออกว่า
อย่า
พอพออย่าอย่าข้ามเส้นตรงนี้ไป พอแล้วพอแล้วยิ่งพูดยิ่งยิ่งหนักอ่ะ
เนี่ยเขาจับละเขาจับแขนแล้ว
กำลังคิดว่าอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือในซีรีส์มันแยกไม่ออกแล้วบางทียังถามอ่ะ อ๋อเหรอเออเออ
เมื่อกี้เขาจับไหล่เราแล้วเราต้องจับไหล่เราเขาโอบไหล่เราโอบคืน
อ๋อเหรอ โอเค
อ๋อยิ่งพูดยิ่งหนัก
โอ้ยเหรอ
ตามคอนเซ็ปต์ลูกหมีอยู่แล้ว
เออพูดไม่รู้เรื่อง
เออเป็นไงพออยู่ด้วยกันมากขึ้นแบบไหนบอกความน่ารักของกันและกันหน่อยสิ
โอเค
เขารอให้ชมอยู่เร็วๆสิ
อ่ะหนูพูดก่อนนี่คือ คิดได้แล้วโทรโทรมา
ก็ก็เป็นคนแบบว่าหน้าทะนุถนอมขึ้นแล้วกันรู้สึกว่าตั้งแต่ตัดหน้ามาอาจจะเป็นความแบบ ไม่ค่อยอยากชมเยอะเอออ่ะใช่ใช่เป็นคนน่ารักอ่ะหมายถึงว่ามีความหวานขึ้นตอนแรกจะมีความแบบ
หวานอะไร
ดุดุนิดนึงแต่ว่าพอเล่นเรื่องนี้มันมีความน่าแกล้งอะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักเป็นดูมี
เออ
ใช่
ความเป็นผู้หญิงขึ้นแล้วกันแค่นี้
อ้าว แล้วที่ผ่านมาไม่มี
มันก็มีแต่ว่าเรื่องนี้มันมีความแบบ แบบหมีได้รู้กับหมีชอบ
ชอบชอบแกล้งหน่อย
ใช่
ชอบชอบชอบแก
แล้วแกล้งชอบหรือเปล่าเออ
โอ๊ย แล้วดูกรรม
กำเป็นทูบเลย ใช่ว่าไม่เป็นไรค่ะเข้าใจพี่เข้าใจพี่นางเอกค่ะพี่นางเอกกำเป็นทูบเลยเตรียมไปปักละ
จริงปัก
ปักใส่พี่เนี่ยปักยังไงซอนญ่าลูกหมีน่ารักใช่ไหม
โอเค
ลูกหมีน่ารักอยู่แล้วแต่ว่าคือเรื่องนี้เขามีความเท่อะเสื้อผ้าหน้าผมเขาทุกอย่างคือ เท่มีความหล่ออะเอาอย่างนี้เลยขนาดขนตาหนามากยังหล่อเลย
เออ เออ
อืม
ใจสั่นนะ
ใจสั่น
ไม่หมายถึงว่าคนเขารักแล้วมันถ้าคุณใจสั่นทุกคนต้องใจสั่นเหมือนกัน
ใจสั่นอ่ะหนูใจสั่นพูดเลยหมียังสั่นเลย
เออ
ใจสั่นแค่ไหนไม่รู้ว่าใจสั่นแค่ไหนนะ
โอ้ยตอนเนี้ยร้อน
ขอยาดมค่ะแป๊บนึง
ไม่ก็อยากรู้ไงก็เลยแบบเอออันนี้อันนี้ก็ใจสั่นอยู่นะบอกได้เออเอออ๋อนึกว่าจะถามจอดดู
เดี๋ยว
รีวิวใจที่สั่นไหมเอ
เออพอใจ ไม่ได้
อ
โอ้ยพอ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 
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ไม่เดี๋ยวเก็บนะเดี๋ยวเก็บนะ อ่ะร้องมาขนาดนี้ได้ข่าวว่ามีเพลงด้วย
อ่าใช่
เอ้ยโอ้ย
โอ้โหสะพูดตั้งนานเพิ่งมีสาระเนี่ย
ให้ลูกหมีพูดดีกว่า ลูกหมีชอบมากเพลงนี้ ชอบมากมากเพราะว่า โปรดิวเซอร์ของเราคือใคร
อ๋อพี่ไฮ
ร้องเพลงของเขาออกมาเร็ว
พี่ไฮเปเปอร์เพนส่งยังแบดแซเองเอ้ย
แซดยังไง
ระหว่างเพลงกับคนชอบใครมากกว่ากัน โอ้ยหมายถึงโปรดิวเซอร์
อันนี้มัน อ๋ออ๋อโอเค อ๋อเพลงเพลงจริงๆชอบโอ้โหเฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เหนื่อยอะไรก่อนยังไม่ทำอะไร
เหนื่อยตอบแค่จะบอกว่าเพลงนี้ชอบเพราะว่าติดหูแล้วก็แบบเหมือนมันมีจังหวะให้เต้น
ติดใจไหม
ใช่ติดใจ
มีอ่าเพลงนี้มีมีแบบ มีด้วย
มีมีด้วย
อย่างนี้คืออะไรครับ
บ่นเหรอ
แล้ว
พูดไปหมดแล้วจริงๆ
พูดก็ได้ คือกะจะไม่พูดอะไร
เอออ๋อจะจะอ๋อนี่เราจะโชว์
เออ
skill แล้วเหรอว่าครั้งที่แล้วแบบ
ใช่
เราหลังจากแบบรู้ตัวว่าเฮ้ยจริงเฮ้ยก็เต้นได้เหมือนกันนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เอ้ยก็แรปได้เหมือนกันนะเว้ย
เออ
<laughs> เห็นไหมเขาดูเป็นดูดูสนิทกับร่างกายมากขึ้นแล้วร้องเพลงก็โฟลว์ขึ้นเยอะมาก
เออ ค่ะมันต้องค่อยๆพัฒนาเนาะเป็นเป็นเป็นดารามาปีหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องต้องสู้หน่อย
อะยังไงเราแล้วเราอะคะคุณดาว
จ้าก็เพลงใช่ไหมคะมีสองเพลงอ่ะพูดแบบสาระแล้วกันเพราะว่าลูกหมี <laughs> เพลงมีสองเพลงค่ะมีเพลงหนึ่งที่พี่ฮายเป็น
มันมีสาระ
produce แล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งจะเป็นพี่กรม The Voice ค่ะเป็นเพลงช้าแล้วก็ส่วนเพลงจะเป็น
ค่ะ
medium เต้นได้แต่ว่าเพลงช้าเต้นไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่เศร้าเท่าอย่างที่ฉันเป็นของเธอละ
ใช่ค่ะ
แบบช้าแบบหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่หวานช้าแบบเซ็กซี่
ใช่เซ็กซี่
เออถ้าเซ็กซี่แบบไหน
เออ ไหนถ้าพูดคำว่าเซ็กซี่หน่อยดิเมื่อกี้
สี่ ถ้ามันแล้วด้วยความ
ทำไมมันดูแปลกๆแต่ฉันเนี่ยพูดคำว่าเซ็กซี่เสีย
เซ็กซี่
พูดเหมือนเขา
เซ็กซี่
เขาจะดูมีความแบบ
กลับมารอบนี้ขายขำนะ
อ๋อเหรอคือแบบก็มันก็ดูขำ
ขายขำตามพี่อะไร
เราอย่าตลกนี่เราเป็นดาราเราเป็นนางเอก
ก็ไม่ก็คือบางทีหมีอะ
รีวิวการเป็นดาราหนึ่งปีของเราซิว่ามันเป็นยังไง
หมีอ้าหมีร้องเพลงเป็นได้บ้าง ร้องเต้นได้นิดหน่อย แล้วก็พูดรู้เรื่องขึ้น
เออ
แล้วก็ได้เรียนบุคลิกภาพ แล้วก็
โอเคเชื่อเชื่อ
เออ
เชื่อเดินไม่เหมือนคิงคองแล้วไหนเดินนี้เซอร์เดินหนึ่งเก้าหนึ่ง
คือรู้สึก ใช่ ไม่
step เออ
แต่ว่าถ้าเจอตามท้องถนนเหมือนเดิมนะยังยังบางทีอยากเดินแบบยังอยากเป็นตัวเองนิดนึงคือมันสบายตัว แต่ว่าคือถ้าเดินตามงานก็จะไม่ให้พ่อกับแม่ผิดหวังเพราะว่าเขาส่งไปเรียน
ใช่ค่ะอุ้ยเสียงหาย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออไงคะรีวิวรีวิวพี่ดาราหนึ่งปีหน่อยสิ
หนึ่งไปให้หนูรีวิวเขาใช่ไหมเขาดูเอ่อพูดรู้เรื่องขึ้นจริง
อ่า
เออ
ๆ <laughs> แบบว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มีเรื่องราวมากมายมองตารู้ใจกันแบบ
เออ
ง่ายดายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามีความ star มีความ shining ขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้แบบว่ารู้แล้วว่าแบบเวลาออกงานแล้วจะแบบอย่างนี้อย่างนี้ดูโตขึ้นละกันอะสวยขึ้นด้วยลูกหมีสวยขึ้นจริงๆนะทุกคนใช่ไหม
อ่าค่ะ อ่าเดี๋ยวเรารีวิวความเป็นดาราหนึ่งปีของเราสิ
หมีรีวิวให้ป่ะล่ะอ่าหมีสลับกันรีวิว
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง
สวย
ให้ให้เรารีวิวตัวเองก่อนให้สัญญารีวิว
อ่ะรีวิวตัวเองเหรอซาก็รู้สึกว่าตัวเองก็โตขึ้นเยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอได้เจอคนมากมายเจอเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกหนูพูดเก่งขึ้น <laughs> จากพี่ๆอะไรอย่างงี้แล้วก็พอผลงานมากขึ้นมันก็ทำให้เราได้แบบเหมือนเพิ่ม
เออ
skill ความแบบว่าเรื่องของ acting มากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้ใช่จริงจังมาสาระปะไม่ตลกนะ
ฝากให้พี่ดาราเบอร์ใหญ่รีวิวความสวยสิ
รีวิวหน่อยอะ
สวยสวยขึ้นทุกวันค่ะเลยไม่รู้ไปทำอะไรมาไม่รู้สวยสวยแบบว่าแบบว่ามีความแบบสวยขึ้นแต่ดูไม่ออกว่าทำอะไรอ่ะแล้วเออ
จิ้มจิ้ม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่แบบมั่นใจขึ้น
เออ
เออเขาเป็นคนที่คอยบอกให้หมีมั่นใจด้วยนะหมายถึงว่าช่วยช่วยชูกันไปให้แบบเออจูงมือกันไป
เออ
แค่นั้นแหละสวยน่ารักมีความอ่อนโยนขึ้นแล้วก็มีความแต่ว่ามีความเนี่ยหนึ่งอย่างที่ไม่เปลี่ยนเลยคือความแบบแคร์แคร์คนอื่นเหมือนเดิมจากวันแรกจนถึงวันนี้ยังมาห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำเนี่ยน่ารัก
ใช่
เรียกได้ว่าก็มีพัฒนาการการเป็นพี่ดาราทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่างั้นพี่ดาราฝากซีรีส์แบบพี่ดารานิ่งๆนี้เดี๋ยวขายสวยให้แม่ภูมิใจ
อ๋อ
โอเคค่ะมาเลย
ได้เลยค่ะ
มาเลย
มาค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Harmony Secret นะคะกำลังจะ on แล้วเดือนกรกฎาคมค่ะวันที่ยี่สิบหกวันเสาร์
ใช่ค่ะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็สามารถรับชมเวอร์ชัน uncut ได้ที่ ไอ ซี อี นะคะหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ค่ะที่เดียวเท่านั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากติดตามเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะก็น่าจะได้ฟังตอนที่ซีรีส์ on พร้อมๆกันเนาะ
ใช่น่าจะเป็นงาน first episode น่าจะได้รับชมเอ้ยรับชมอะไร
เออ
รับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
First episode จะมีแบบชวนแฟนๆไปดูปะ
ชวนดิรออะไร
อยู่แล้วอ้าวหนูพูดได้เลย
ไอ้ยพูดได้ปะวะเอาเรา
ชวนแบบดาราอย่า
เอาเรา
ชวนดารา
แน่นอนค่ะเราจะได้เจอกันในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ
ค่ะก็
ที่เดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆบอกวันไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อแฟนๆต่างชาติเนี่ยเขาจะได้เตรียมตัวหาวันให้ว่างแล้วก็บินมาหาพวกเรานะคะ
ใช่
โอเคค่ะได้ค่ะก็ไปดิไปดิไปดิเออไปดิ
Welcome to Star Society.